บอกซื่อๆ บ่เป็นหยังดอก
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเนาะ จะพามาเฮ็ดหยังเนาะ พ่อครัวมื้อนี้
ไปหางบ่วงได้หนูตัวหนึ่ง
หางบ่วงบ่ หางบ่วงได้บ่วงป่าหญ้า
ป่าหญ้าเลย ไปตัดหญ้าให้ช้างจะไหน ไปพ้อฮอยหนู ไปใส่บ่วง หนูตาบอดบ่วะ แล้วมาตำใส่ซะหนึ่งตัว
โอ้ ใหญ่จริงหนูนี่ เนี่ยครับ หนูตัวเดียวนะครับ ได้เนื้อตั้งเยอะเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังตำเครื่องนะครับเนาะ
ครับ นี่ ตำเอาเองครับผม
ตำเอาเอง
มันก็จะเป็นแบบนี้
คือเจ้าบ่ไม่ใช่พริกแกงที่ตลาดนะครับ
เอ้ย มันสู้ฝีมือเจ้าของบ่ได้ดอก
อ๋อ แม่นบ่
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆ ยิ่งกินยิ่งแซ่บ
โอ้ย คักเลย
สูตรเจ้ามีเป็นยังไงสูตรนี่ คือยายใจบ่
ขนุขนาดนี้พริกก็ครึ่งโล เกลือจัก 2 กำ กิน เฮ็ดให้ผู้อื่นกินนะ
ให้ผู้อื่นกิน บ่กินเจ้าของ
แบ่งไว้เจ้าของอีก
เจ้าของกินต่างหาก
เออ ต่างหาก
เฮ็ดสูตรที่ยายใจบ่ ยายใจเขา สูตรของเขาคือ ต้องใส่ผงชูรสเยอะๆ นะครับ ยายใจ สูตรยายใจนะครับ
เออ ผงชูรสเฮามันสิพอบ่ทำไม
ซื้อมา 10 บาทคือพอวะ
มันสิพอบ่ 10 บาท
เนาะ ผู้เทื่อซื้อ 30 บาทแล้ว เอาห่อ 20 บาทเด้ผู้เทื่อ
เออ รุ่นนั้นพอดีเลย
เทื่อเดียวเนาะ โอ้ ใส่ครั้งเดียวครับ บอกว่ายิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะครับ ยิ่งแซ่บ ตำพริกก็ต้องแบบหลับตาด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตา
เออ ของแท้
พริกก็นับพริกตามอายุคนกินนะครับ คนกินกี่คนก็เอาเท่านั้นแหละครับ
วัวควายโซนเลย
พ่อครัวของเรานะครับ วันนี้พ่อครัวนี่ก็มาแต่ไกลเลยครับเด้อ เดินทางมาแต่พุ้น อยู่ในช่วงกักตัวครับ
โควิด
<laughs> นี่นะครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับเนาะ
บ้านนอกของนาเฮาครับ ผมเป็นพี่น้อง
เตรียมอุปกรณ์ หาหยังครับพี่ตะหลิว คุณเด้อยู่พุ้นน้ำหม้อน้ำกระทะ
โอเคจ้า
เอาจัดการเลยเอา
อันดับแรก
อุตส่าห์แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดงานไอ้ เมื่อก่อนแกทำงานอยู่ที่โรงแรมนะครับ เป็นไอ้คนล้างจานนะครับ ไม่ใช่เชฟเด้อ
ก็เคยดูเขาทำแบบนี้นะ
เคยเห็นเขาทำ เคยเห็นเขาทำนะครับ เคยเห็นเขาทำ เคยเห็นเชฟใหญ่เขาทำก็เลยเลียนแบบเขามา จำเขาไว้
ครับ แต่ก่อนก็ไปล้างถ้วยล้างจานเหมือนกัน
ล้างถ้วยล้างจานให้เขา
ครับ
ก็ว่าจะทำกับข้าวอยู่ แล้ววันนี้เขาใช้ให้เอาชูรส ไม่ได้เอาชูรสให้เขา เอาน้ำปลาให้เขา เขาก็เลยไม่ให้ทำ เออ ตาเสร็จด้วยครับ ครัวหนูนี่ อร่อย อร่อยครับ อร่อย เขาไม่วะ โอเค โหลดอยู่ โหลดอยู่ ถ่ายเลย นี่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็กระทะของเราก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมพร้อมแล้ว เฮ็ดคือ เฮ็ดคือ นำยูทูบนะ เคาะกระทะป้อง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 นะ
ซ้อมก่อนฮะ ซ้อมก่อน ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดครับ เฮ็ด ซ้อมก่อนครับ
ซ้อมก่อนเนาะ
อ๋อ ซ้อมก่อนครับ
ซ้อมก่อน ซ้อมก่อน อันนี้น้ำมันหมูนะครับ ไม่ใช่น้ำมันพืชนะครับ สังเกตถ้าน้ำมันหมูจะเป็นไขนะครับ
ครับ
น้ำมันพืชจะไม่เป็นไข
อันดับแรกเราจะเทลงกระทะ
เทลงกระทะแล้วก็เทน้ำมันหมูทิ้งนะครับ
ครับ แล้วก็คั่วหยังก่อนครับบัดนี้ฮะ
คั่วกระทะก่อน คั่วกระทะครับ
เราก็เอาเนื้อให้มันสุกก่อนครับผม
แมงห้อง แมงโลงไหม มันจะอร่อยตรงที่เคาะนี่แหละ กะเพราเนี่ย คั่วหนูครับ คั่วหนู ผัดกะเพราหนู ผัดกะเพราหนู คั่วหนู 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 เอ้ย เฮ็ดคือเป็นตาแซ่บแท้เนาะ ตาแซ่บ ตาแซ่บ
โอ้ แซ่บแท้ๆ ครับผม
เออ หน้าตาน่ากินนะครับ ครับ โอ้ น้ำมันนี่ใส่หมดขวดเอ้ย น้ำมันนี่ ซื้อมาลิตรหนึ่งใส่หมดลิตรหนึ่งเลยน้ำมันนี่ บอกว่าน้ำมันยิ่งใส่เยอะยิ่งอ้วนนะครับเด้อ
<laughs>
น้ำมันยิ่งใส่เยอะยิ่งอ้วน ได้แผนกเก็บผัก เก็บใบกะเพรา เก็บใบกะเพราเนี่ยวะ
กะเพราจะเน้นกะเพราบ้านนะครับ
กะเพราบ้านนะครับ ไม่เอากะเพราร้านค้านะครับ
ไม่มีปุ๋ยนะครับ
ของเราคือ
รสชาติดี
ปลอดสารเคมีนะครับ ของเรานะครับ ออกไหมวะ โอ้ กลิ่นหนูออกมาแล้วครับ หอมแล้วครับ หอมแล้ว ไหน หอมแล้วครับ หอมแล้ว
โอ้ ไม่น่าเชื่อครับ ตัวหนึ่งทำไมเยอะๆ แท้ ตัวอย่างใหญ่ครับ
คือเก่า บนคามันมาตั้งคามันนั่นคือเก่า ไม่ค่อยเฮ็ด สุดยอดแล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว ปกตินะครับ ปกติก็หากินยากครับ หนูแถวบ้านหากินยาก หนูตามธรรมชาตินะครับ โอ้ย หากินยากเนาะครับเนาะ หนูนี่ เพราะว่าทุกวันมันมีแต่หนูเลี้ยงนะครับ มีแต่หนูเลี้ยง มีหนูเลี้ยงนะครับ ทุกวันนี้ ครอบครัวของเราก็น้ำอาบหรือไม่อาบไม่รู้นะครับ
ครับ ถ้าเราจะอาบช่วงพร้อมกับช้างครับ เราจะเน้น
พ่อครัวเขาของเราจักอาบน้ำบ่อาบน้ำนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือเวลาอาบน้ำก็คือเอาช้างไปอาบน้ำ อาบพร้อมกับช้างเลยนะครับ จบ
ครับ
รอบเดียวนะครับ
ครับ
ต้องทำมือ เวลาทำกับข้าวต้องทำมืออย่างนี้ด้วยนะครับเด้อ ต้องทำมือเท้าสะเอวอย่างนี้ด้วย ถึงจะอร่อย <laughs> ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คั่วหนูของเรานะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นห่อหมกหน่อไม้นะครับ นี่ก็เป็นปลาสวาย ต้มยำปลาสวายนะครับ ของนี้ก็เป็นตะเพียนนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาทูน่านะครับ
ปลาทูน่าเมืองไทย
ทูน่านี้ไม่ต้องลอกเกล็ดนะครับ
ไม่ต้องลอกเกล็ด ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยเขาว่า
บ้านผมบ่มีทะเลครับ กินจังซี่แหละ
บ้านฉันบ่มีทะเลดิ มานะครับเด้อ ก็ต้องค่อยๆกินนะครับ เพราะว่าหนูเนี่ยตัวใหญ่ครับ แล้วกระดูกเขาจะแข็งนะครับ มาดูที่พ่อครัวเรานะครับ สีหน้าพ่อครัวเป็นยังไงบ้างครับพ่อครัว พ่อครัวไม่กล้าหันหน้ามาเลยครับ เพราะว่ากลัวไม่ทันเขานะครับ
แซ่บครับ โอ้ สุดยอดเลยครับผม
แซ่บ
หายาก กินยากครับ หายาก
กินหลาย อิ่มหลาย
กินก็ยากครับ ตามที่ลกคนอีก
ใส่ผงชูรสหลาย
ครับ ผงชูรสนี่เน้น
ผงชูรสพ่อครัวคนนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ไปซื้อมาห่อละ 30 บาทนะครับ ใส่หมดไปครึ่งห่อนะครับ ก็เท่ากับ 15 บาทนะครับ บอกว่าหลักการทำกับข้าว ถ้าใส่ผงชูรสเยอะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บนะครับ หลักการของยายใจนะครับผม คุณยายสองท่านก็ไม่กล้านะครับ ไม่กล้ากินนะครับ เพราะว่ากลัวผมหงอก โอ้
ไม่กลัว
กลัวผมล้นเข้ามา กินผงชูรสเยอะนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณไปยังพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยรับชมและให้กำลังใจทีมงานช้างป่าด้วยดีเสมอมานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ขออนุญาตจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวบ่ทันเขานะครับ จะหมดก่อนนะครับ สวัสดีครับ